สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโค้ชฟิล์มนะคะ ในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานมีใครได้ sell ทองมาไหมลงมาตามแผนที่ให้ไว้เป๊ะมากเลยนะคะ ก็หูถ้าเกิดว่าใครได้ sell มาเนาะตอนที่ดูคลิปฟิล์มนะคะ ก็น่าจะกำไรกันเป็นพันจุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วน้องทองของเราเนี่ยก็ลงถึงจุดเฝ้าระวังที่เมื่อวานฟิล์มบอกไว้นะคะที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมีของจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยลูดขึ้นมาเร็วมากนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาย้อนดูแล้วกันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยมีโอกาสที่ราคาจะเป็นยังไงได้บ้างแล้วเราควรจะต้องระมัดระวังอะไรหรือเปล่านะคะ ไปดูกราฟกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกราฟทองคำนะคะ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่เมื่อวานเนี่ยฟิล์มวางแผนเทรดไว้ให้กับทุกคนใช่ปะตอนที่ฟิล์มวางแผนเทรดเนี่ยรู้สึกว่าราคาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาพาไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงให้เห็นชัดๆอ่านี่เลยนี่เลยนะคะ ตอนที่ฟิล์มวางแผนเทรดให้ทุกคนเนี่ยราคายังอยู่แถวๆนี้อยู่นะคะ ยังอยู่แถวๆนี้อยู่เลยนะคะ ซึ่งฟิล์มก็บอกว่าเนี่ยราคาขึ้นมาตรงนี้สามารถที่จะ sell ได้นะ แล้วก็มีอีกกรอบหนึ่งกรอบสีเขียวที่ฟิล์มตีไว้ให้ก็เป็นกรอบ คิว เอ็ม นั่นแหละนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมา test สวยมากนะคะที่ หนึ่งเจ็ดสี่สาม ถึง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ทุบลงทำ new low สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ sell ทองมานะคะ แล้วเก็บกำไร ที พี อย่าลืมพิมพ์มาบอกฟิล์มด้วยนะคะว่า ที พี นะคะ จะได้ชื่นใจนะคะ ได้ฟังไปแล้วนะคะ ได้เป็นประโยชน์กับทุกคน ทุกคนสามารถทำกำไรได้นะคะ มันดีมากๆเลยนะคะ ต่อให้มีแค่คนเดียวนะคะ ที่ทำกำไรได้ ฟิล์มก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ เย่ตามแผนมากเมื่อวานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฟิล์มก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าย่อลงมานะ ให้ระวังที่แนวรับ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ อ่าใครจำได้บ้าง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะพาดูใน Time Frame Day นี่ทุกคนเห็นยัง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ทำไมถึงต้องระวังนะคะ เพราะมันมีจุดที่เป็นแนวรับที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมา test นะคะ หลายรอบมากนะคะ แล้วตอนนี้จากที่มันเคยเป็นแนวต้านมันก็กลายเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วไง เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยน้องทองเนี่ยมาแตะนะคะ ตอนที่มีข่าวออกพอดีเลยนะคะเทลงมาปุ๊บแล้วก็ลูดกลับขึ้นไปแบบเร็วมากนะคะ ซึ่งจุดที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เนี่ยฟิล์มก็ไม่ได้บอกให้ทุกคน buy อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็มีข่าวอีกนะคะ ก็น่าจะไม่ได้ buy กันฟิล์มเองก็ไม่ได้ buy ที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ มานะคะ เพราะว่ามันไม่มี demand นั่นเอง จุดที่เรารอ buy เนี่ยเรารอตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนะคะ ราคามันลูดขึ้นมาเร็วมาก อันนี้ฟิล์มอยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูแล้วก็ให้จำลักษณะอันนี้ไว้นะคะ เวลาที่ฟิล์มบอกว่าเฮ้ยลองลงให้ราคาเนี่ยลงมาก่อนแล้วเรารอดูว่ามีแรงซื้อหรือเปล่านะคะ แรงซื้อเนี่ยเราสังเกตได้จากอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือสัญญาณของ Classic Divergence นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จัก Classic Divergence นะคะ ลองเข้าไปใน YouTube ของ Bravo นะคะ แล้วก็ไป search นะคะ ตรงคลังความรู้อะค่ะ อัลบั้ม playlist ที่ชื่อว่าคลังความรู้นะคะ มันจะมีอันนึงนะคะ ที่ชื่อว่าสัญญาณกลับตัว Classic Divergence อันนั้นนะทุกคนต้องไปดูนะคะสำคัญมากและใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลยนะคะอ่ะเนี่ยอันดับแรกก็คือที่เราเอาไปดูแรงซื้อแรงขายนะคะ ก็คือ Classic Divergence กับอีกอันนึงก็คือลักษณะพฤติกรรมของแท่งเทียนนั่นเองนะคะกับอีกอันนึงที่ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะ แต่ถ้าดูบ่อยๆนะพิมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจมันแน่นอนก็คือพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมที่เวลาที่ราคามาแตะณจุดที่เรารอค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าเมื่อวานเนี่ยพอมันแตะปุ๊บแล้วมันลูดทันทีลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่า fast return นะคะ ถ้ามีพฤติกรรมของ fast return เมื่อไหร่นะทุกคน สมมติมาแตะที่ demand มาแตะที่แนวรับ แล้วลูดกลับอย่างรวดเร็ว fast return นะคะ จุดที่เรารอเทรด sell เนี่ย ไอ้ตรงใกล้ๆเนี่ย ระวัง โอเค ให้พับเก็บไว้ก่อนเลย อย่างนี้นะทุกคน สมมติสมมติเมื่อวานใช่ไหมคะ ราคาเนี่ยมันมันทำอย่างนี้เนาะ มันทำสองสวิงตีลงมาได้แบบนี้ใช่ไหมคะปึ๊บ ลูดลงมาปั๊บ สมมุติด้วยนะ สมมุติว่าตรงเนี้ยมี supply อยู่ใน time frame เล็กๆ อ่า ภาพนี้เจอบ่อยนะ มี supply อยู่ใน time frame เล็กๆนะคะ ลูดลงมาแตะ demand หรือมาแตะแนวรับ แล้วลูดกลับทันทีปื๊ด อย่างรวดเร็วนะคะ จุด supply เนี่ยค่ะ ไม่ควร sell ทันไหม หรือถ้าจะ sell เนี่ย ก็ต้อง sell แค่สั้นๆ แค่นั้น เพราะมีโอกาสที่ราคาจะย่อแค่นิดเดียว แล้วพุ่งขึ้นต่อเลย เพราะจุดนี้มันมีแรงซื้อจริงๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ใจเย็นได้หน่อยนะคะ ก็รอดูว่าแท่งชั่วโมงมันปิดยังไง อันนี้แค่แท่งสี่ชั่วโมงนะคะ แท่งสี่ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหลูดขึ้นมาเนี่ย ปิดยืน หนึ่งเจ็ดสามหก เลยนะ นอกจากนั้นนะคะ แท่งหนึ่งชั่วโมงนะอ่ะเร็วขึ้นหน่อยเห็นปะมันก็ลูดขึ้นมาเร็วเหมือนกันเนี่ยแท่งเนี้ยนะคะ ลูดไส้แล้วก็แบบไส้หางยาวมากนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เมื่อวานเนี่ยเร็วมากทุกคนเนี่ยขนาด เอ็ม สิบห้า นะยังลูดปิดได้เร็วขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออนี่นี่นี่พิมพ์เห็นแหละ เนี่ยจุดที่มันเทลงมาเห็นป่ะหลายๆคนจะมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ย supply เดี๋ยวขึ้นมาฉันจะเทรด sell อืมระวังนะคะ ถ้า fast return กลับขึ้นมาเนี่ยหน้าเทรด sell แถวแถวใกล้ๆเนี่ยพับเก็บไว้ก่อนเลยนะคะ มีโอกาสที่จะทะลุเห็นไหม แล้วราคาเนี่ยก็ย่อน้อยเห็นป่ะทะลุขึ้นต่อจริงๆนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเทรดยังไงดีนะคะ วันนี้เราจะเทรดยังไงดีหลังจากที่น้องทองเนี่ยมาถึงเป้าหมายของเราและมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ แล้วก็ลูดกลับขึ้นมาเห็นชัดเลยว่ามีแรงซื้อกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะยังคงเทรด sell อยู่ไหมนะคะเนี่ยโอ้โหโซนนี้ก็ถูกทำลายไปแล้วนะคะ ที่ตีไว้นะ แต่สิ่งที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือแนวต้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราจะ sell นะคะพิมบอกทุกคนก่อน ถ้าเกิดว่าเราจะ sell นะคะ เราต้องรอให้เกิดสัญญาณกลับตัวก่อน อย่างเช่นสัญญาณ Classic Divergence นะคะอ่ะเดี๋ยวพิมขอกาง Fibo ดูหน่อยนะ ว่ามีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปถึงจุดไหนได้บ้างนะคะปึ๊บ โอเค อ่ะ จุดที่ราคามีโอกาสที่จะมาถึงนะคะ ก็คือตรงนี้แหละ หนึ่งเจ็ดห้าหก นี่แหละนะคะ จนถึง หนึ่งเจ็ดหกสาม หนึ่งเจ็ดหกสี่ แถวๆนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทะลุโซนนี้ไปได้นะทุกคน ไปยาวค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ sell นะคะ ฟิล์มได้กรอบ sell แล้วนะคะสำหรับวันนี้ แต่ทุกคนการเทรด sell ชุดนี้ต้องระวังแล้ว เพราะอะไรเห็นไหมคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันยก high มาแล้วค่ะ มันยก high มาแล้ว การเทรด sell ชุดนี้เราอาจจะไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะเทรด sell เพื่อลงทำ new low แล้วนะ มันถามว่ามันมีโอกาสที่จะลงทำ new low ไหมมี แต่ถ้าจะลงทำ new low เนี่ยต้องผ่านด่านก่อน ผ่านด่านอะไรคะ ผ่านด่าน คิว เอ็ม โอเคไหมคะ คิว เอ็ม buy ตรงนี้ราคาได้สร้างขึ้นมาไว้นะคะ ถ้ามีแรงซื้อจริงๆ ราคาจะดันตัวขึ้นต่อแบบนี้ แล้ว time frame สี่ ชั่วโมงจะกลับเป็นขาขึ้น โอเคไหมคะ และ time frame day เนี่ยทุกคนลองดู time frame day เมื่อวานที่ปิดนะคะ ปิดเขียวมากนะคะ ปิดเขียวแล้วก็ปิดลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้ปิดเขียวอีกเนี่ย ฟิล์มมองว่า time frame day เนี่ยอาจจะขึ้นต่อได้เลยนะคะ ไป หนึ่งพันแปดร้อย เนื่นค่ะนะคะ ไปหาเพื่อนรัก หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ไปหา หนึ่งพันแปดร้อย ตรงนู้นเลย โอเคไหมคะ เนี่ยภาพเนี้ยเป็นโอกาสนะคะที่เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย แรงซื้อไม่มี ย่อมาถึงไอ้ คิว เอ็ม buy แล้วเด้งนิดเดียวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคามันยังไม่ม้วนตัวเนาะ เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าไอ้จุด คิว เอ็ม buy เนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามันเริ่มม้วนตัวเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะได้โซน คิว เอ็ม buy นะคะ ก็จะเป็นแผน buy นั่นเองนะคะ ถ้าราคาม้วนมาเนี่ยตรงเนี้ยก็สามารถ buy ได้ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ สั้นๆก่อนละกันนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะขึ้นต่อหรือจะกลับตัวลงมาตามเทรนต่อนั่นเองนะคะ ทุกคนอ๋อส่วนแผน sell นะที่พิมพ์ให้กรอบทุกคนไว้นะคะ เราจะต้องวาง เอส แอล นะคะ ไว้เหนือ swing high นี้นะ นี่นะ เหนือ swing high นี้นะคะ เหนือ swing high นี้ ถ้ามันชนะได้แสดงว่ามันชนะสอง swing high ติดกันเลยนะ แสดงว่าแรงซื้อเยอะมากแล้วก็ต้องยอมออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงมุมมองในวันนี้นะคะ เนี่ยแถวนี้แหละ เดี๋ยวเรา sell นะคะ ย่อมานี่ buy นะคะ แล้วก็ขึ้นต่อ อ่า พี่มีมุมมองแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนได้แผนกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำตามแผนด้วยนะ ถ้ามันยังไม่เข้ามาในกรอบไม่เข้ามาในโซนยังไม่มี confirm ก็อย่าเพิ่งเข้าเทรดนะทุกคนใจเย็นๆนะคะ คุณสมบัติหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จก็คือรอให้ได้นะคะ และทำตามแผน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื่อสัตย์กับแผนของตัวเองนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะก็อย่าลืมนะคะเรานะคะจะมาเจอกันนะคะวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ และ หนึ่งสอง ธันวาคมในเทรดสด บี ยู บี ไอ ออนไลน์นะคะ ครั้งที่สี่นะคะ มาเทรดไปด้วยกันนะคะ เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยหน้างานเนี่ยเวลาที่อาจารย์เต้ยหรือทีมโค้ชตัดสินใจในการเข้าเทรดเนี่ยเขาทำยังไงเขาวางแผนยังไง และเขา money management ยังไง เรื่องของ money management เนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ยังงงอยู่อยากจะได้ทริคดีๆนะคะ มาเจอกันได้เลยนะคะ บี ยู บี ไอ นะคะ ครั้งที่สี่นั่นเองนะคะ เทรดปะทะ สัปดาห์ขาวเทรดปะทะ Non-Farm ไปเลยนะคะ ในครั้งนี้ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักแอดมินไปนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย